สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาดูสวนป้าข้างบ้าน มีลำไย อันนี้ลำไยเขาปลูกไว้กินนะ ไม่มี เขาไม่ได้ใส่อะไรเนาะ เขาก็ปล่อยธรรมชาติ ก็จะไม่มีดอกไม่มีหมากเนาะ ก็จะมี ฮะ ฮะ พูดผิดบ่ <laughs> เอาก็ไม่มีดอกลำไย เขาไม่ได้ใส่สารใส่อะไร เขาปลูกไว้กินธรรมชาติ เออ ก็มันบ่มีดอกมีหมาก เขาปล่อยเอาไว้ให้มันออกเองไง ได้กินก็คือได้กิน คือเขาปลูกเอาไว้ให้ขึ้นชื่อว่ามีในสวนมีทุกอย่างหั้นนะ ไม่ใช่สวนเราก็สวนเขาเนาะ ก็จะรู้ไหมล่ะว่ามันคือพันธุ์มะละกอพันธุ์อะไรอันนี้ อันนี้คือมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ทำไมอันนี้มันปุ่ม อันนี้มันยาว อ่ะ สองสายพันธุ์ในต้นเดียว ฮอลแลนด์ก็ฮอนบอแลนด์ <laughs> แต่ตอนนี้ป้ายาจะแล่นแล้วเด้ <laughs> มีบะเขียบ บะเขียบคืออะไรคะ บะเขียบคือน้อยหน่าค่ะ บะเขียบคือน้อยหน่า อันนี้หมากมะละกอคือบักฮุ่ง คือบักฮุ่ง แต่ป้ายาเรียกละกอ <laughs> เนาะ มา อันนี้นะ เดี๋ยวจะบอกภาษาแต่ละอย่างนะ ภาษาไทยเรียกน้อยหน่าใช่ไหม ภาษาอีสานเรียกบะเขียบ ป้ายาเรียกแหน่ <laughs> หูจักไหมแหน่ เออ นั่นแหละคือแหน่ละ แล้วมีอะไรอีก มีบักฮุ่ง อู้ บักฮุ่งเขาดก บักฮุ่งเขามีหลายสายพันธุ์ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งสายพันธุ์นี่แปลกๆ มีมงกุฎด้วย มาดู มาดู อุ้ย เบิ่ง <laughs> พันธุ์อหย่างนี่ ว่าเขาสมบูรณ์หรือเขาไม่สมบูรณ์ เราต้องแบบอย่างนี้ไหม สวัสดีค่ะไหม นางสาวไทยบ่ คือมีมงกุฎเหรอเฮ้อ เออ คือลูกแปลกแท้ เก็บซะบ่ เดี๋ยว ดูก่อนเด้อว่าเขาอยู่ไหม ป้าเอ้ย ขอบักฮุ่งได้เด้อ เออ เก็บเอาโลด เพิ่นว่าเด้ เดี๋ยวมาเก็บไป เราดูต่อ มีอะไรมั่ง มีบักฮุ่ง นู่นนู่นนู่น กระเจี๊ยบ อันนี้เป็นโหระพาเนาะ อันนี้อาจจะเป็นมะนาว ตา ลอยเข้าถังดินี่ ฮะ ลอยเข้าถังป่าออก มา เดี๋ยวเราจะมาดูกระเจี๊ยบกัน โอ้ย บักฮุ่งเขาเนาะ สะออนเขาปลูกของได้งามงามทุกคนเลย นู่นป่ากล้วย อันนี้บักฮุ่ง อันนั้นก็ป่าบักฮุ่ง บักฮุ่งเขาน่าจะมีหลายสายพันธุ์เนาะ มีทั้งฮอลแลนด์ แล้วก็บักฮุ่งพันธุ์อะไรโบราณเราลูกกลมๆใหญ่ๆนะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบ มีบักอึ มีกล้วย มีทางนี้จะเป็นชมพู่เนาะ เออ เก็บปลูกไว้ โอ้โห สุดยอดเลย ฝีมือเขาปลูกเยี่ยมมาก แล้วมาดูบักอึกันมา มาดูบักอึที่เขาปลูกเอาไว้ อันนี้บักอึบ่ค่อยงาม อันนี้บ่ค่อยงามตาต้องไปโซนนู้นโซนนู้นน่ะงาม อันนี้ไม่ค่อยงามแหมดูเบิ้ง ตรงนู้นน่ะงามมากเลย นี่สวยๆทุกคน แกลงแซมไว้ทุกอย่างเลยเนาะลง มะกอเยอะที่สุดบอกโอ้ เนี่ยเขากินได้จริงๆบ่ยอดมะกอเนี่ย เห็นเขากินกันเนี่ย <laughs> อันนี้อวบน่ากินดูทุกคน อันนี้เขาเรียกมะกอต้นพันธุ์อะไรเนี่ยต้นน้อยๆแค่นี้ก็มีดอกแล้วดิ เนี่ย ไม่พอสูงท่วมหัวปะยานี่ออกดอกแล้วออกหมากแล้วด้วย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูอันนี้ยิงคักเลย อันนี้แค่เอวเบิ้ง ถูกของเขาอันนี้แค่เอวแต่ว่ากำลังจะดอก บักหุ่งพันหยังพันเตี้ยบ่ ว่าเป็นตาหนาเอาไป เป็นพันได้เนาะ หนาเอาไปทำพันได้ เตี้ยนี่ก็ออกแล้วนะออกดอก พาด สะออนสวนผักเพิ่น ปัดตุ๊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  คัก งามแท้บัดทีนี้มาดูของที่ไม่ต้องปลูกก็ขึ้นเอง กร่อย <laughs> เครือกอยอุ้ยทุกคนผ่ามายุงหลายหลาย ยุงหลายโพดโพอู้ ดูไปรอบๆด้วยทุกคนเนาะมีทุกอย่างเลยขาดอย่างเดียวคือบักเพชร ยังไม่เห็นต้นพริกเลยเนาะตาเนาะ บักเขือก็อยู่โซนนู้นมั้งเนาะ บักเขืออยู่โซนนู้น ขาดอย่างเดียวยังไม่เห็นบักเพชรยังไม่เห็นพริก ก็บักเขือเทศ เห็นหมดทุกอย่างเลยบักเขืออยู่นู่นแต่บักเขืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ โหระพาอยู่นี่ก็มี ขาดบักเพชรกับบักเขือเทศคือว่าเนี่ยมันจะครบองค์ประกอบไง บักเพชรบักเขือเทศ มะฮุ่งมีแล้วตำส้ม ขาดอีกอย่างคือ ต้องให้แกรีบปลูกแล้วปลาร้า <laughs> ต้องปลูกปลาร้ารอต้องปลูกปลาร้าด้วยเพราะว่าไม่งั้นไม่มีของใส่ตำมะฮุ่งเนาะเออ ขาดไม่ได้เลยแหละอันนี้ ต้องไปหามาปลูกเดี๋ยวไปบอกให้แกหามาปลูกอุ้ยสะออนบักฮุ่งเขาทุกคนเลย มันไม่ได้สูงนะ มันต้นแค่หัวเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้ ดกเราก็เดีย ตากล้องบอกให้พูดดังๆเด้ไมค์มันไม่ดูดเดี๋ยวไม่มีเสียงซึ่งก็ย่านเขาได้ยินเนาะ <laughs> โอ้มา ต่อ สะออนบักหุ่งเขาเนี่ยนะต้นเตี้ยๆแต่ทำไมมีหมากก็ยังว่าพันอีหยังเขา งามก็งามไปเดี๋ยวเราจะเลาะไปนู่นไปดูบักอึ มาตามมา ตากล้องเดินเร็วๆ อันนี้บักเขืออ๋อเห็นแล้วบักเขืออะไรบักเขือหน่วยลายๆนู่น เห็นลูกแล้ว เห็นไหมเห็นลูกเขาไหม หน่วยลายๆมะเขือลายให้เรียกมะเขือลาย มะเขือตะกบตะเขียดตาอะไรนั่นแหละ นี่ดงบักอึทุกคนเอ้ยเบิ่ง นี่คือดงบักอึ งามมาก ป้ายาว่าป้ายาเคยปลูกแล้วงามนะ อันนี้งามกว่าอีก ดูยอดนี่เนาะ เท่านิ้วก้อย นิ้วก้อยนี่ ไม่ใช่เท่านิ้วก้อย เท่านิ้วโป้มือป้ายานี่แหม โอ้ ยอดใหญ่เกิน ลองหา นี่ฮะ มีลูกด้วย <laughs> มีลูกกำลังกินเลย เดี๋ยวจะพาดูลูก ดูบักอึ บักอึน่ะ เอาไปห่อขนมได้เลยทุกคน ใบ ดูใบ ใบใหญ่ใหญ่ โอ้ย คัก โอ้ย แน่ โอ้ย สะออนเด้เนาะ <laughs> สะออนผักเขาเด้ <laughs> เล่นมักลี่ก่อนเด้อ <laughs> พู้นนะ โอ้ย คักแน่แท้ พามาชมสวนอย่างสวยงามเลยทุกคนเอ้ย บักฮุ่งก็ไปทางนี้ เป็นแถว เป็นแถว เป็นแถวเลย แกก็จะปลูกบักเขียบ บักฮุ่ง บักเขียบ บักฮุ่ง แล้วก็บักเขียบ กล้วยแซมเป็นแถวๆ เป็นต้นๆ แล้วก็มาปลูกอันนี้ทางใต้เป็นบักอึ โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดแห่งการปลูก พื้นที่เขาไม่ใช่น้อยๆ เนาะ เยอะ <laughs> เขาก็เลยปลูกได้เยอะ โอ้ย ยุงกัดแม่ทุกคนเอ้ย ยุงหลายแท้ โอ้ย ทุกคน อยากได้ยอดบักอึไหม พู้นน่ะ อวบอวบใหญ่ๆ เท่านิ้วโป้มือเลยอะ ใหญ่กว่านิ้วโป้มืออีก โอ้ ไปทางไหนอีกตา เอาไปดูทางไหนอีก อ้าว ย่างต้องออกไปนู่นเด้ เพราะว่าย่างนี่มันมีแต่เครือบักอึ เขาต้องไปหาตา <laughs> คัน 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 ยุงกัด ยุงหลายโพดโพ เดี๋ยวเราจะเลาะไปทางนี้กันมา โอ้ ยอดบักอึ มาเก็บไปแกงแท้ <laughs> นี่ บักฮุ่งมา เลาะมาเรื่อยๆ มานี่แหละ มาทางนี้ โอ้ ตาย สะออน สะออน สะออนผักเขางามแท้ๆ มาดู มาดูเอาไว้ เผื่อเจ้าของมีโอกาสได้ปลูก อันนี้คืออะไรตา ใช่กระชายไหม ไม่ใช่เหรอ หอมเด้ กลิ่นหอมเด้ กระชายใส่หัวใส่ขนมจีนนะใช่ไหม เพราะว่าดิน ป๊าด เดินดูแล้วเพลินเลยทุกคนเอ้ย นู่น โอเคจ้ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้เลยเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย พู้นน่ะ พู้น พู้น อยากเบิ่ง เบิ่งรถนู่น